โจ๊ะ มาว่ามึงเมียนห้องกันใช้หันห้องอะไรกันแล้ว
เอาใส่ผัก
สบายดีพี่น้องนี่พวกเราจะมากินลาบเนาะวันนี้เนาะ
กีฬาไปกีฬา
กินคำใหญ่มึงกูไล่มึงกูปิดโต๊ะแต่มึงแฮะมึงนี่
เบลเนาะ
มีห่วงอีกมีห่วงอีก มิสเตอร์ข้าวรากมาเลยเนาะ
แป้งบ่
หูที่เบลเป็นไผ่
อันนี้น้ำ
แบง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  กระทบน้ำออกก่อน
แกงร้อนวะ
แกงเที่ยเนาะพี่น้องเนาะ
แกงร้อนจี
บ่ร้อนนะมันเย็นเนาะ
มันเย็นแล้ว
แกงอุ่น อันนี้ลาบเนาะเราจะมากินวันนี้เนาะ
ได้กินมือนะ
ชัว
คันคำใหญ่แล้วมันมีกัดขาเกิดขึ้น
ห้ามกินคำใหญ่คุณหน่อย
ไม่เหลือเลยกูไม่เหลือเลย
อาหารมีลิขสิทธิ์คุณหน่อย เดี๋ยวนะมื้อนี้เราจะไปกินลาบเนาะมื้อนี้
เอาเรื่องกันเลย
พักเที่ยงอยู่เวียกอยู่งานคือเก้ามื้อนี้นะบ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาเริ่มกินเลย
ยัง
เราสามัคคีพี่น้องลาบอีกแล้ว
กูอยากเข้านะมึงเอามานี่นะ
มีตำข้อนะพี่น้องนี่นี่
น้องสาวอยู่เที่ยวกัน บอกให้ว่ากูถามว่าเครื่องมืดแล้วว่าคันมืดอันยังเอามาเติมไปดึงไฟออกเบิ้ง เฮ็ดเบิ้ง
เข้าเด้อพี่น้อง
มีมาเป็นดิบเนาะ
แว่นเด้
มาได้ผู้สาวนนแต่นะ
บังกูเลย คนหลายครับมึง
มาแล้วฮุบกินชิ้นนี้ได้ ฮุบได้
มวยเลยแบบ
ตีบอกเลย
เบิดเลยบาทเนี่ย
เออเอาลูกโจมตี
น้ำบวก
ค่อยๆเบลค่อยๆเดี๋ยวแค่เข้าได้
จ้างเผ็ด หยุดกินปลาอาหารพี่น้อง
กูเห็นคนบ้าเห็นกันอ่ะ
อืม
กูยองมามึงดังหรอก มึงบ้า มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไงลึกแล้วกูจ้า
จ้าไม่ยังมาเด้อ ตั้มแซ่บๆลงให้ท้องหน้ามาเลย ตำพ่อเลยตำปลาหมึก ลงหน้า
ผักเม็กเลยนะ
แต่นี่ตำปลาหมึก
เอามาจะเพื่อคูณเมื่อไหร่ผักเม็กเนี่ย
เออ
การขาดตลาดเลย
การทั้งหลายที่ตรงนี้เนาะ ตลาดที่ไปอึดว่ะ
เบอร์สาวมาให้ได้ไหมไอ้ เอาไปกัน เอาเบอร์สาวมาให้เบิ้งไหม
เบอร์ผู้สาวไหน
เฮ้ย
เลิกลงผู้สาว
สาวไหม
ยอดที่มาก็จะก้อนล่ะ
เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ลงนะ
เดี๋ยวแล้ว
เดือดรัว
เฮ้ย
เราสวยพี่น้อง
ยันลงใจ จะมีเสน่ห์ด้วย
ไอ้ ไอ้ มึงคิดว่าไอ้
มาแล้วนะทหารครับ
ลากเลย
เดี๋ยวอาหาร
เจ้าบอกเขาเบอร์อีก มีผัวแล้วจับคืน จับเชิงมาเลย
ถามเชิงมีหัวแห่งดามน่ะ
ควบใส่น้ำมัน
ช่วยกันเป็นเส้นช่วยเหรอ
คั่วเอง
เออตกไว้เอง
ไม่ใส่น้ำมันอย่า
บอกใครอีกเอาเด้อคั่วมาเด้อ คั่วกับมามามา
เอาประกาศจมบุญเงิน
ไปส่งผักอีก
เป็นแซ่บเว้ยต้มผัก
เป็นตาได้
สุดยอดเลย
อาหารพื้นบ้านเขาเอง
ต้มไข่เจ้ายังอย่างแน่นะ
คนหลายมือ
ตักตะเบิงแล้วสวย
ข้าวสวย
ออกไปดูกองขนาดบอกเข้าน้ำเลย
เอ้ายำไข่มา
โอ้จะได้ดังมันไปเล่นะไปเล่มีคนติดตาม
มันเคยกินแซ่บเยอะเลยแต่คนติดตามร้อยปลายคนพุ่นอ่ะ
ว้าว
เฮ็ดเองวะนี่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 
สมบัติสมบัติ
บอแม่เป็นคนคัดชุบมาเอง
ยำปักปิ้งน้อยเนาะ
โอ้กลัวใครกลัวเองเลยกินแล้ว
กินได้มีหลายเรื่องเลยผักเม็ก
เรื่องส้มกินได้มั้ย
มาทุกคนคูณเลยเนี่ยมัน
มึงคูณอยู่ใส่
บ้านกู
มาแลกเตะบาท
มึงไปอยู่ไส
จำขั้ว
อยู่ตั้งอยู่เรือนจน
ซื้อมาให้
ไปบ้างเถอะกับไปโอเคจะได้ติดต่อเลยเขียนมันไม่แห้ง
ก็ค่อย
สมความ
สวยที่ดี
ที่ไอ้มันกินผสมผักกินยังกันแล้วเรื่องง่ายเลย
พี่เอา
ไปตาไปเฮ็ดเมียเนาะ
กูเฮ็ดหลายมาก
ใบอยู่นะตัวนี้
แต่ละเมื่อไม่ได้กินยังกินแต่ไข่กินนั่นกินผักเล่นยามผักเนาะเห็ดคนแต่ละควายเนาะ
ไข่ต้มกันเลย
จะไปให้แล้วละ
กูหักเอาหน่อยเดียว
เล่นเล่นกินให้เบิ้ง
จับไปที่ตัวข้าว
เฮ็ดเมียอยู่เนาะนี่เนาะ
เล่นมาทายเขาเนี่ยจะกินให้เบิ้ง
เรื่องง่ายๆไหม
เว้ยบริทำใหญ่ที่แจ้
คำแรกกูปิ้นกูปิ้นกล้องเงี้ยเลยกูบอกว่า
ปิดกองปิดโต๊ะกันดิ
บางเพชรเอาด้วยลุ่มว้าว
จ้างคุ้มกับอะไรผม
ดีว่ามันดำมันดีว่าเขาจะแพ้
ก็จะเอาก็จะเอาตักไปซื้อที่มือ
จับคือเนอะ
บักขยัน
ก็แค่น้อยนี่เข้าตักเทียบ
เจ้าเนียมยั่ง
อืม
เจ้าเนียมยั่งเอาเลย
เบียร์ไม่เย็นดูลังนะสร้างไปเลยว่าไป
จำไว้ซะเอาป้าไป
แล้วนี้ก็เป็นอะไรเนาะถึงข้าวสวยทำการอะไรคนเนาะกับหมูหนึ่งห้างหนึ่งโมงอ่ะ
ออกที่พักอิ่มอ่ะ
เออเอาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลองไปเรื่อยไปที่ร้านจ้ะ
เบลจะพาไปกินข้าวสวยซื้อละ